สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นกะอยู่เฮือนคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไสเนาะเพราะว่ากะเป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็คือตอนสวยนี่อากาศจะร้อนหลายเนาะร้อนแด่มีมีลมแด่แต่บ่ได้ครบอุ๊ยมันบ่เกี่ยวกัน <laughs> ก็คือแดดร้อนหลายเนาะเพราะว่าอากาศสับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งแดดทั้งหนาวเนาะแล้วก็สภาพของเราก็คือเป็นหวัดเนาะพี่น้อง คือมื้อนี้นุ่นก็อยู่เฮือนก็มีเมนูพิเศษสิมาพาพี่น้องเฮ็ดกินแล้ว ซึ่งเราบ่เคยเฮ็ดกินเมนูนี้คือว่าจักเทื่อก็เคยเฮ็ดกินอยู่บ่นี่อีพ่อไปสวนงัวเนาะมื้อวานนี้ได้ยอดหวายมาบักหลาย เป็นแต่หนามเนาะนี่ปอกยากขนาดเลย ก็คืออันนี้มันยอดหวายแถวป่าแถวอันสวนงัวเราอยู่เทิงพู้นแหละพ่อก็ตัดมาเนาะได้เจ็ดแปดเล่มมื้อนี้เราก็เลยว่าสิมาเฮ็ดแจ่วยอดหวายกินกันเนาะเฮ็ดแจ่วยอดหวายกินแบบแซ่บๆกันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าก็คือว่าโดนแล้วที่เราบ่ได้กินอันแบบยอดหวายจั่งซี้เนาะเผาแล้วก็ตำแจ่วตำหยังหั้นนะเพราะว่าอันทำอิฐอันว่าสิเฮ็ดเมนูอันหนึ่งอยู่แต่ว่ามันมันบ่มีซี้นมันบ่มีซี้นเนาะบ่มีซี้นแห้งเราก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูตำยอดหวายเนาะพี่น้องตำแจ่วยอดหวายประมาณนี้ เดี๋ยวนุ่นก็สิเอายอดหวายของเราเนาะไปเผาพี่น้องเพราะว่าอันเราสิเฮ็ดเมนูนี้ต้องได้เผาเด้โอ้น้ำบักหลายซะนี่จะบ่เสียบมือเนาะบางคนบ่เคยจับนี่บ่ต้องจับเนาะจับนี่มันบาดมือได้นี่น้ำมันหลายนี่ดังไฟท่าแล้วพี่น้องเราก็จะเอายอดหวายมาเผาจั่งซี้แหละนี่อันนี้น้ำนี่มันเราลึงมันแล้วมันบ่ลึงบ่ต้องไปจับมันตับมือแท้ๆเนาะมับเลยแหละนี่ตำแจ่วสู่พ่อกับแม่กินเนาะเพราะว่าเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูอ่าของคนลาวแหละเขานิยมกินเนาะอ้อหลามหรือว่าอ่าตำยอดหวายเฮ็ดแจ่วยอดหวายบ่หรือว่าอั่นเฮ็ดซี้นแห้งทอดซี้เนาะเขาเจ้ามักกินเลยในยามแบบหนาวๆเนาะยามหนาวมากินช่วงนี้ก็ยังหนาวๆอยู่ตอนเช้าเนาะแต่ว่าสวยนี่โอ้ยแดดแรงพี่น้องเราไปเฮ็ดเวียกตอนสวยนี่ระมัดระวังที่สุดเนาะอันเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายเนาะโอ้โหนี่เราจะเผาหมดเลยหลายอยู่เด้อเราจะมาเฮ็ดเมนูของคนลาวนิยมกินกันเนาะพี่น้องเพราะว่ายามเช้ามานี่บ่ายข้าวนี่ตวดๆเลยแหละกินนี่โอ้โหไฟบักแฮง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือจีเนาะหรือว่าเผาหวายของเฮาเนาะมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไทบ้านนู่นเนี่ยเขาเจ้าเอิ้นจีเนาะว่าตำแจ่วจี้หมักเผ็ดจี้อันนี้จี้อันนั้นนะเขาเจ้าเอิ้นจีบ่เอิ้นเผาเนาะแต่ว่าก็เป็นศัพท์พื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเข้าใจง่ายอยู่นี่เผาหวายก็ใกล้ๆสิสุกแล้วพี่น้องช่วงนี้เนาะนุ่นก็บ่ได้ไปไสเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าก็เนื่องจากสุขภาพนี่แหละบ่ค่อยแข็งแรงเป็นหวัดเป็นไอตลอดเนาะเป็นหวัดเป็นไอแบบหนักๆเลยเจ็บครึ่งกลางหัวมาจังซี่นะแล้วก็เดินทางก็ค่อนข้างยากเนาะก็คือคิดฮอดกับดักหนูของเฮาแล้วเนาะก็คือไปคือเดือนก่อนนี่ไปตลอดเนาะแต่ว่ามันไกลพี่น้องไกลแด่เฮาเดินทางนี่เกือบว่าครึ่งมื้อเนาะก่อนสิได้วิดีโอนึงนี่ไปมื้อนึงไปอันไปไสมื้อนึงกลับมาไปยามมื้อนึงกลับมาพี่น้องก่อนสิได้วิดีโอนึงคือยากแฮงเนาะแล้วก็บ่อนไปใส่กับดักหนูของเฮาก็คือค่อนข้างไกลเนาะเดินทางแบบโอ้ยเมื่อยจนปวดแข้งปวดขาหมดแหละแต่ว่าก็ภูมิใจเนาะคันได้ไปแล้วก็ยังได้อันได้แนวอยู่แนวกินแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปไสก็อดเนาะบ่ได้กินอ้อหลามหนูแล้วพี่น้องเพราะว่าก็บ่ค่อยสบายคือนุ่นว่าแหละเนาะคันว่าดีขึ้นอาการดีขึ้นน่าจะไปใส่กับดักหนูเพราะว่าก็คิดฮอดกับดักเนาะนี่คิดฮอดกับดักเพราะว่าก็ดุนแล้วเนาะบ่ได้ไปพี่น้องโอ้ยมันมีน้ำดีดิอืมเสียงนี่บางคนอาจจะว่าเสียงทุ้มดีบ่แม่นเนาะ <laughs> เสียงเป็นหวัดเนาะนะมันเป็นหวัดเนาะเป็นหวัดง่ายง่ายนุ่นก็บ่จักคือกันคันว่าอากาศหนาวสิก็เป็นหวัดแล้วก็อากาศเริ่มเปลี่ยนมาทางช่วงนี้ก็หนาวตอนเช้าตอนสวยจังซี่แล้วมันแดดแรงมีฟ้าลมจังซี่น่ะเป็นหวัดอีกแล้วก็เลยบ่บ่ได้ไปไสพี่น้องโอ้ยเนาะไปไสก็คือมันบ่ค่อยสะดวกญ้อนว่าตัวเองสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงหั้นน่ะนี่นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือเฮาเผาหวายแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ละอันคือไหม้แบบซี่เลยเนาะไหม้อย่างหนักเลยเนาะเฮาก็จะมาอ่าเผากระเทียมของเฮาเนาะหัวกระเทียมประมาณนี้เผาไปเลยโยนไปกองไฟเนาะแล้วก็เฮาก็จะมาเสียบมะเผ็ดของเฮาใส่น้อยเนาะใส่หลายอันมันมันเผ็ดเกินไปแล้วกินบ่ได้คือตำมันมะเขืออันตอนเช้านี่คือใส่มะเผ็ดสี่หน่วยนี่แหละแต่มะมะเขือมันบ่ค่อยมักกันมะเผ็ดเนาะแล้วมันก็เผ็ดแท้เผ็ดว่า <laughs> หลายคนกินบ่ได้เขาก็ด่านุ่น <laughs> ว่านุ่นแต่งกินนี่เผ็ดอยู่แต่ว่านุ่นก็บ่มักกินเผ็ดเนาะกินเผ็ดบ่ได้ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ดอก เฮากินแล้วมันมาเก็บกระเพาะนี่เนาะ ยามกินบ่เป็นหยัง แต่ว่ายามมันเป็นมาก็ยากตัวเองอีก นี่ อยู่เรือนอาจจะนั้นอันเสียงรถหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเด็กน้อยอัน โอ้ย มาอีกแล้ว <laughs> น้อยกำลังไปโรงเรียนเนาะ อืม นี่กระเทียมก็ได้ละ โห ร้อน ตำเลย ยังบ่ได้ใส่หยังเทื่อ มะเผ็ดกับกระเทียมละล่าเนาะ ตำก่อน ตำหน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่ามันนานแหลกนะ กระเทียมเนี่ย คันว่าสิตำยำยอดหวายมันนานแหลก ตำก่อนหน่อยหนึ่ง อู้ หอมขึ้นมาเลยกระเทียม นุ่นความมากินกระเทียมนะ ใบก็มากินกับผักบัวเนาะ อืม ได้ละ นี่ ตอนนี้เราตำแล้ว เราจะมาปองยอดหวายของเราดำๆจังซี่เลย โอ้โห พี่น้อง ป้าพอตัดมาก็คืออยากกินตั้งแต่ตอนแลงเมื่อวานแล้ว แต่ว่าบ่ได้เผา เพราะว่าอันของกินเฮา เฮาอันยังมีหั้นนะ ก็เลยบ่ได้แต่งกินต่อเนาะหลาย ว้าว เป็นตาแซ่บขนาดเลย อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ อ่อนอ่อนเด้ อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวนั่งกินนะ แม่บ่ได้ไปนู่นเนาะ แม่กำลังทำงานอยู่ อืม เขาจะปอกเอาแต่อ่อนๆนะ เราจะมาตำเนาะ เดี๋ยวใส่ครกไปเลย อื้อหือ เปื่อยเลย เด้ อุ้ย เห็นแบบนี้เนาะ ใส่ออลามหนูเด้เนาะ บ่ได้กินหนูแห้งบักดุนๆ ได้มาแล้วก็มาเฮ็ดอันแห้งกิน เฮ็ดแห้งอ้อหลามหรือว่าปิ้งเนาะ แซ่บสุดหนูเนาะ โห โอ้ย อ่อนแท้อ่อนว่า นี่ดึงออกซะละ ระมัดระวังหน่อยหนึ่งมันมีหนามพี่น้อง ปอกยาก อันยากเลย อันใดที่มันยากๆแล้วกินแล้วมันแซ่บเนาะ ยอมเลย คือไข่มดแดงสิ ไปแย่นี่ ทั้งมดทั้งหยังกัด <laughs> ว่ามาอยากหัว ทั้งมดทั้งหยังจักไม่หยังต่อหยังเนาะ กัด ลงมาเกือบตกต้นไม้แล้วนะ อื้อหือ อร่อยมาก อืม เมื่อกี้ปอกอันนี้ โอ้ยนี่ สุกแบบน่าแซ่บมากอันนี้ อ่อนหมดอะ ไปอัน ไปใส่กับดักอีหยังต่างๆนะ เข้าไปป่านี่จวบอยู่ยอดหวายนี่นุ่นก็มักตัดคือกัน แต่บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อหน้า อื้อหืออร่อยมันเปื่อยติดมือ มื้อหน้าสิพาพี่น้องไปตัดยอดหวายเนาะบ่อนไปใส่กับดัก มีหลายอยู่ตาม ห้วยน้ำเนาะ อื้อหือโอ้ยอ่อนดีขนาดเลยพี่น้อง นี่ คือเส้นคือสายไปยืง อือ โห นี่ปอกขออนุญาตปอกหวายก่อนพี่น้อง ยังหลายอยู่ได้นี่ หือ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือปอกแล้วเป็นที่ห้อยเด้ เต็มครกเลยปอถูกพี่น้องยอดหวายแท้ๆเด้เดี๋ยวนี้เนาะ ยอดสดๆเนาะมาใส่พี่น้อง เราก็สิเอาเกลือเป็นนัวเฮาลงก่อนเนาะ มักมักนัวก็ใส่หลายเนาะมักน้อยใส่น้อยแป้งนัวนี่ใส่ โอ้ยว่าหลายนี่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเถอะ ขาอ่อนเนี่ยเนาะนี่เกลือลงไป เกลือหน่อยนึงแป้งนัวหน่อยนึงเนาะพี่น้อง มะเผ็ดกับอันนั้นเฮาตำแล้วเด้กระเทียมดิ มันจะตำลงไปจังซี่เนาะ อันนี้แหละวิธีแจ่วยอดหวายของเฮา ก่อนที่จะเป็นแจ่วยอดหวายที่เขาเจ้าขายอยู่ตลาดเนาะ นี่เห็นว่าเขาเจ้าขายเป็นจุ่มเป็นจุ่มหั่นน่ะเฮาไป จ้ำแล้วก็อืม ยากได้วิธีเฮ็ดนะเพราะว่าอัน อันยอดหวายมันมีหนามบ่แม่นอื่นดอกคันบ่มีหนามนี่ก็มันก็สบายอยู่เนาะ อื้อหือเป็นตาแซ่บหอมๆ โอ้หอมแล้วก็แบบ นี่จะให้เบิ่งเนื้อมันเป็นสิ นี่ เวลาเราตำแล้วมันจะเป็นจั่งซี้แล้วก็เนื้อขาวๆเนาะ แต่ว่าอันนี้เราตำยังบ่มุนเทื่อเราต้องตำแบบให้มันแหลกๆแล้วก็เหนียวๆ <laughs> จั่งแซ่บเนาะสูตรสูตรของเราเอง เฮ็ดกินก็เป็นเนาะ อ่า เฮ็ดกินก็เป็นเนาะ คนก็ผู้งาม โอ้ย ผู้บ่าวย้องเขาว่า เฮ็ดกินนี่ก็เป็นอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าจะแซ่บถูกใจคนอื่นบ่ เพราะว่าก็สิว่าเป็นแม่ศรีเรือนเลยก็ อ่า บ่แม่นเนาะ แต่ละมื้อมันมันความชินเคยของเราเนาะ ตื่นดึกลุกเช้า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ แต่งอยู่ครัวกินปกติเนาะ ยามสวยจั่งซี้ก็บ่มีหยังกินก็แม่นเรานี่แหละแต่งกินอยู่เรือน <laughs> คันว่าเราอยู่เรือนเนาะ คันเราบ่อยู่เรือนก็แม่นอีแม่เนาะ ส่วนหลายก็คือคนคนลาวเรานี่จะถือคติว่าผู้หญิงนี่ต้องมั่นกว่าผู้ชายเนาะ ผู้ชายเฮ็ดเวียกอันอื่น แต่ว่าผู้หญิงก็ต้อง อ่า ให้กุมเวียกหอเวียกเรือนเนาะ บ่ว่าจะแต่งอยู่ครัวกิน หรือว่าซักพอกซักผ้าเมี้ยนหอเมี้ยนเรือนให้สะอาดสะอ้าง เวลามีคน อ่า หรือว่ามีแขกต่างบ้านชาวต่างเมืองเนาะมาเห็นก็จะว่า โอ้ย เรือนผู้สาวนั่นคือสะอาดดีแท้เนาะ คนก็ผู้งามจั่งซี้เนาะ เขาเขาเจ้าก็จะย้องจั่งซั้น แต่คันมาก็เรือนก็บ่กวาด เครื่องก็บ่ซัก แต่งกินก็บ่เป็นจั่งซี้ก็ โอ้ย เขาก็ส่วนหลายก็เขาเจ้าก็บ่อยากได้หั้นแหละเนาะ คันมาเห็นสภาพนั้นน่ะนะ บ่ว่าแต่เราแต่เพิ่น แต่ส่วนหลายคนอยู่ในหมู่บ้านนี่จะเลือกสะใภ้ที่แบบว่าเป็นคนดุมั่น เป็นคนมั่น คนบ่มั่นนั่นเขาเจ้าก็บ่อยากเอาจั่งซั้นเขาเจ้าว่า เพราะว่าอั่นเวียกหอเวียกเรือนอิหยังต่างๆก็เป็นของอั่นแม่ย่าวแม่หญิงนี่แหละ นี่ ใส่ลงไปนิดนึงเนาะ โอ้ย ใส่หลายเกิน อื้อหือ มันเป็นตาแซ่บหอมดีขนาดเลยพี่น้อง อืม กินมาตักใส่จานกันเลย โอ้โห โอ้ย คุยกับข้าวนะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลย ประมาณนี้คันขายอยู่ เจ้าขายมันขายอยู่ตลาดนะ ประมาณห้าสิบพัน ได้ประมาณนี้ได้จำนะ ห้าสิบพันกีบเนาะ แต่ว่าคนลาวเราส่วนหลายเขาเจ้าบ่บ่นิยมซื้อของกินนะ นิยมแบบว่าเฮ็ดกินเองมันจั่งแซ่บเขาเจ้าว่า อื้อหือ ติดคุกติดหยังเก็บมากินหมด นี่นะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม ยอดหวายแซ่บๆพี่น้อง อืม นี่เนาะพี่น้องหลังจากตำแล้วก็หน้าตายอดหวายเราก็จะประมาณนี้เลย เป็นตาแซ่บขนาดเลย แต่ว่านุ่นไปเอิ้นให้แม่แล้วเนาะ ก็คือแม่ว่ากินท่าโลด เพราะว่าเพิ่นอั่นยังมีเวียกอยู่เนาะ มีเด็กน้อยมาลาอยู่เรือน เจ้ามักมาลิ้นนำหลานนุ่น โอ้โห เข้าแบบ บ่ข้าวเหนียวนะ อันนี้ คำข้าวผู้สาว นี่เขาจะคุยแบบ แบบนี้เลยนะ ใหญ่ๆนี่ แบบนี้เลยจังแซ่บเนาะ นี่ แบบนี้แล้วก็จ้ำ อ่า <laughs> บ่ให้เบิ่ง <laughs> คำข้าวผู้สาวใหญ่แท้ อื้อหือ อร่อยมาก อือหือโดนๆได้กิน แซ่บแซ่บ อืม คันผู้ใดเป็นคนลาวเฮาแม่นบ่ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยแหละกินจั่งซี้น่ะ ตำแจ่วยอดหวายเนาะแซ่บๆ อื้อหือ อร่อยมาก อันตรงนี้บ่แล้ว อืมแซ่บ กินตอนเช้านี่คุยข้าวแบบใหญ่ๆแล้วเป็นข้าวร้อนๆเนาะโอ้คักสุดเลย อันนี้กินตอนสวยนะพี่น้อง ตอนสวยนี่เราบ่มีหยังกินเราก็เลยแบบ เห็นอันยอดหวายพอตัดมาก็ว่าอุ้ยลองเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันนี่คำข้าวผู้สาวใหญ่แท้ใหญ่ว่า อื้อหือ หือ สุดยอด แจ่วยอดหวาย หือ น้ำปลาไหลเนาะอืม เอาไว้ให้พ่อกับแม่กินเนาะมื้อนี้เขาเจ้าจะมากินข้าว เขาเจ้าบ่อยากออกกล้องเลยอายอยู่แล้ว <laughs> พ่อแม่ค่อนข้างอาย อืม ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อสูตรของนุ่นน่ะแต่บ่ต้องใส่แป้งนัวหลาย เดี๋ยวจะว่าบ่แม่นสูตรนุ่นเนาะนุ่นใส่น้อยได้แป้งนัวน่ะ <laughs> มันใส่น้อย หลายคนอาจจะเห็นเนาะ อืมมื้อนี้ก็มาแจกสูตรยอดหวายสูตรอันคนลาวเราแหละเฮามากินเฮาตำกินนั่นน่ะแซ่บๆเนาะแต่ละ แต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีอาหารพื้นบ้านหรือว่าอาหารอยู่ป่าเนาะให้เราได้กินตลอดพี่น้องเพราะว่า กรุงเทพเราอยู่นี่มันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เนาะ บ่ว่าจะเป็นยอดหวายหรือว่าเป็นหน่อเป็นนกเป็นหนูเนาะบางคนอาจจะว่าไปหาหลายมันก็บ่ดี เฮาบ่ไปหาคนอื่นก็ไปหาเนาะแนวอยู่แนวกินมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วก็เพื่อให้เฮาไปซอกอยู่ซอกกินเนาะคันเฮาบ่ซอกอยู่ซอกกิน เฮานี่แหละจะเป็นคนแบบ ตายเนาะเพราะว่าไปตลาดได้หาเงินซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่ตลาดตลอดมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องถือว่าคลิปนี้เนาะนุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนมาเด้อกินข้าวนำกัน